สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับขนมนะคะ แล้วก็น้ำโออิชิขวดยี่ห้อหนึ่งนะคะ ซึ่งก็แปะราคาไว้แล้วค่ะ ก็ขนมทวิสตี้ งอบอกแล้วว่าอร่อยมากเลยนะคะ ไปจัดกันอยู่ที่เซเว่น ห่อละ20 บาทเท่านั้น ส่วนน้ำขวดนี้ก็
เป็นของคนของคน
ซื้ออยู่ที่ไหนก็ได้นะคะ
ที่ร้านค้า
มาจากนั้นนะคะ เราจะพาเดินมา ทุกคนเราจะพามาปรากฏที่นี่ อ่านออกไหมคะทุกคน อ่านออกไหมคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ฝั่งนู้นนะคะก็จะไปผากิ่วลมนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถไปได้นะคะ เพราะแม่เราไม่ให้ไป ทางนู้นก็จะเป็นทาง เดี๋ยวขออนุญาตวิ่งนะคะ นี่เลยค่ะ ผานางคอยนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย